บ้านก็สร้างเสร็จแล้วเอาสีที่ไหนมาทาเนี่ยเพื่อไม่ให้มันด่างไม่ให้มันโดนแดดโดนฝนแล้วหรอกเนี่ย
บ่นอะไรคะน้องมิ้น
น้องมิ้นอยากได้สีมาทาบ้านเนี่ยพี่ฟ้าดูบ้านสร้างเสร็จแล้วก็ยังไม่มีสีมาทาเลย
ไม่ต้องกังวลเลยน้องมิ้นนี่เลยพี่กำลังดูโปรโมชั่นใน
จะซื้อที่ไหน
Click and Collect ของ Global House สาขาพังโคนพี่กำลังดูโปรโมชั่นสีของแบรนด์ TOA อยู่ค่ะน้องมิ้น ตัวนี้นะคะโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะ เพียงซื้อครบ 5,000 บาทถึง 9,999 บาทนะคะ รับเงินคืน 300 บาทเลยนะคะ และซื้อครบ 10,000 บาทนะคะ ถึง 49,999 บาท รับเงินคืน 600 บาทเลยค่ะ และบ้านหลังใหญ่ ๆ แบบน้องมิ้นนะคะ ถ้าหากว่าซื้อครบ 50,000 บาทนะคะ รับเงินคืนทันทีเลยถึง 4,000 บาทต่อบิลใบเสร็จเลยนะคะ
โอ้โหนอกจากจะถูกแล้วเนี่ยเรายังได้รับเงินคืนอีกเหรอคะพี่ฟ้า
ใช่แล้วค่ะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้นะคะ ถึง 30 กันยายนนี้ค่ะ
โอ้โหงั้นมิ้นเอาตัวนี้เลยพี่ฟ้าแต่ว่ามิ้นอยากรู้รายละเอียดเพิ่มจังเลย
ตัวนี้นะคะน้องมิ้นจะเป็นสี TOA T1 Nano นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีรองพื้นปูนใหม่กันด่างนะคะน้องมิ้นสามารถขจัดคราบได้ถึง 100%เลยนะคะน้องมิ้นขจัดคราบได้ง่ายมากๆเลยนะคะ และขนาดตัวนี้นะคะอยู่ที่ 18.92 ลิตรค่ะ
ใหญ่จังเลยพี่ฟ้าแล้วมันเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ยราคาเท่าไหร่คะพี่ฟ้า
ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ เหลือเพียง 2,330 บาทเท่านั้นค่ะ
งั้นมินเอาตัวนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปซื้อทางช่องทางไหนได้บ้างเนี่ยพี่ฟ้า
น้องมิ้นสามารถเข้าไปซื้อที่ร้านโกลบอลเฮาส์สาขาบางโคนได้เลยตอนนี้ หรือคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แต่ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านของเรานะคะ สามารถช็อปผ่าน Click and Collect ที่พวกเราสองคนกำลังอยู่ตอนนี้ได้เลย หรือจะเป็นช่องทางหนึ่งนะคะ จะเป็นเพจ Facebook ของ โกลบอลเฮาส์ สาขาบางโคน หรือจะเป็น LINE โกลบอลเฮาส์ สาขาบางโคนก็ได้นะคะ
โอ้โหถ้างั้นมิ้นต้องมิ้นสั่งก่อนเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อนน้องมิ้นก่อนที่จะสั่งเราลาคุณผู้ชมกันก่อน
สำหรับวันนี้เวลาของพวกเราสองคนก็หมดลงแล้วฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามรับข่าวสารโปรโมชั่นสินค้าดีๆทางช่อง YouTube ของ Global House สาขาพังโคนด้วยนะคะ Global House แอร์เย็นช็อปเพลินเดินสบายสวัสดีค่ะ